วันนี้มาตีจิบชะโดครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะได้เห็นตัวปลาชะโดที่เขื่อนอุบลรัตน์หรือเปล่านะครับที่เขาบอกว่าโหดนักโหดหนานะฮะที่นี่
อู้กัด อู้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โหเฮ้ยโอ้โหตำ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  ไปเรือไปเรือเกี่ยวปากนิดเดียว เกี่ยวปากนิดเดียว
โอเคครับคนดูก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กลางน้ำกลางป่ากลางธรรมชาตินะทุกคนอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือพี่ยักษ์นะครับผมมาตกปลานะทุกคนนะที่เขื่อนอุบลรัตน์นะฮะก็ใช้เป็นเรือนะครับผมคายักนะครับ ฟรีๆนะครับผมเลงเจนนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม stream นะฮะทุกคนก็สำหรับเรือนะครับผมก็สมรรถภาพของเรือนี้มันดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวปั่นเท้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเรือที่แจ๋วเลยในการใช้งานนะครับผมเพราะว่าเรือออกแบบมาโดยทะเลนะครับทุกคนโดยทะเลแต่ว่าวันนี้เรามาใช้ในเขื่อนนะครับผมแล้วมันก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่ามันไม่โต้คลื่นนะวันนี้นะครับผมพี่ยักษ์ก็ใช้รอกเป็นอ่าชิมาโน่นะครับอันเทเลสนะครับ เอช จี นะครับผม ดี ซี นะฮะอันเทเลสเซเว่น ดี ซี นะทุกคนนะก็รอบเจ็ดนะครับวันนี้มาตีจิบชะโดครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะได้เห็นตัวปลาชะโดที่เขื่อนอุบลรัตน์หรือเปล่านะครับที่เขาบอกว่าโหดนักโหดหนานะฮะที่นี่แล้วเพราะว่าตอนนี้พี่ยักษ์ก็มาช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับผมก็เขาบอกว่าปลาจะกินช่วงเช้าเช้าเช้านะครับผมแล้วก็ไปหาเย็นนะครับไปหาเย็นเลยนะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวไปรับชมตอนที่ตกปลาในมุมโกโปรห้อยคอ
นี่ครับทุกคนตอนนี้ปั่นไปเรื่อยๆนะครับผมปั่นหาหมายโอ้โห จิบอย่างใหญ่เลย จิบอย่างใหญ่เลยทุกคน นี่ขึ้นต่อหน้าเลยทุกคนวันนี้ใช้เป็นเหยื่อใบพัดนะโอ้คือแบบว่าใหญ่มากเมื่อกี้ใหญ่มากเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปนะทุกคนเพราะว่าปลาจิบแม่งโคตรโหดเลยเราจะจ้องดูแถวนี้นะเผื่อแบบว่าฟุกฟุกมาโป้งป้างร้อนขาทุกคนแต่ว่าชอบไงชอบแบบว่าตากแดดนะครับชอบตากแดดนะครับผมคือเราเป็นแบบว่าสไตล์ฝรั่งไงสไตล์ยุโรปไงทุกคน <laughs> ขึ้นอยู่ตรงไม้นี้เลย ว่าจะเข้าไปตรงนู้นนะเดี๋ยวเอาเหยื่อเอาเบ็ดตรงนี้นะถือไปอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงตรงตรงไม้ตรงนั้นนะเพราะว่าดูแล้วนะโซนโซนตรงนู้นนะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนั้นอะหลังป่านี้ไปนะมันเป็นแบบเหมือนเวิ้งน้ำอะทุกคนแล้วทีนี้มันก็ลมน่าจะนิ่งกว่านะครับผมลมน่าจะนิ่งกว่า ข้างนอกนะฮะข้างนอกแบบว่าวันนี้ลมแรงทุกคนลมแรงมากแต่เมื่อเช้านี่ดูดูพยากรณ์ลมนะมันมันมันไม่แรงขนาดนี้นะแต่วันนี้แม่งลมแรงว่ะพอมาถึงแล้วลมแรงเฉยเลย เออเข้าไปแอ่งนี้ดีกว่า ชูชีพเอามานะครับผมทุกคนชูชีพมัดอยู่หลังนะฮะมัดไว้หลังนะทุกคนเพราะว่ามันอึดอัดสำหรับคนที่ว่ายน้ำเป็นนะครับผมเราก็มัดไว้หลังก็ได้เกิดเราตกเรืออย่างน้อยชูชีพมันก็มันก็ยังติดอยู่ที่หลังเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นอุทยานนะครับผมอุทยานน้ำพอง น้องๆที่อยู่ขอนแก่นก็อาจจะเคยเห็นนะครับผมเคยเคยขี่รถมาเล่นกันบ่อยๆมั้งเส้นนี้นะฮะ อุทยานแห่งชาติน้ำพองตรงนี้เลยน่าน่าตีจิบมากปกติจะยืนตีก็ได้นะแต่ว่าอันนี้น้ำมันนิ่งๆแล้วก็เหยื่อเรามันแบบว่าตีได้ไกลอยู่แล้วสำหรับรอกตัวนี้เดี๋ยวพี่ยักษ์ลองตีดูไม้หนึ่ง นู่น ไปเรื่อยๆเลย นู่นตกประมาณห้าสิบเมตร นะครับสี่สิบห้าสิบเมตรสบาย วันนี้เราจะตั้งใจมาตีจิบนะครับผมตีจิบโดยตรงเลยใช้เหยื่อนะครับผมเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็นเหยื่ออ่าลุงอู๊ดนะฮะนี่อู๊ดดี้รัวนะฮะอู๊ดดี้รัวนะครับผมเดี๋ยวจะคลี่คลี่ตัวนี้นะ เส้นติดติด ยางมันอยู่ในกล่องแล้วมันตากแดดเนี่ยยางมันก็จะแบบว่าเหนียวเหนียว น้องๆชอบไหมครับบรรยากาศแบบนี้บอกเลยว่าตกปลานะครับผมตกปลาแล้วก็ได้เป็นตัวเองนะครับผมได้เป็นตัวเองไม่ต้องแบบว่านู่นนี่นั่นนะครับผมเราจะได้แบบว่าไม่เดือดร้อนใครนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่มีคนมาว่าเราไปเกาะคนนู้นคนนี้ดังนะครับผมบางทีเราก็น้อยใจนะครับน้อยใจว่าพูดนู่นนี่นั่นก็ว่าแต่เราเกาะคนนู้นเกาะคนนี้ดังนะครับผมก็เลยเออถ้าถ้าแบบว่าวิวไม่เยอะวิวไม่ดีนะครับผมก็ยังทำคลิปให้น้องๆได้ดูเหมือนเดิมนะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้เป็นตัวตนของเรานะฮะเราได้เป็นตัวตนของเราดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ช่างนะฮะทุกคนแล้วก็ด้วยความที่สุขภาพพี่ยักษ์นะครับตอนนี้มันไม่ค่อยดีมากเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะครับผมความดันนะครับผมแล้วก็เรื่องของไขมันนะครับผมไขมันสะสมนะมันจะมาพร้อมกันทั้งสามอย่างเลยคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ร่างกายมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมจะให้พี่ยักษ์ไปขับรถแบดไปหมอบเหมือนเดิมไปหมอบไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ลำบากนะทุกคนมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมมันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าสามโรคที่ตอนนี้ที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือมันมีปัญหาต่อหัวใจนะมันมีปัญหาต่อหัวใจ มันอาจจะแบบว่าน็อกนะครับผมอาจจะช็อกอาจจะหัวใจวายได้เฉียบพลันนะครับผมก็หมอเขาก็แนะนำให้เราออกกำลังกายนะผมออกกำลังกายเพราะว่าพี่ยักษ์ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยหลังๆมาช่วงที่พี่ยักษ์ทำรถทำอะไรเงี้ยพี่ยักษ์ไม่ได้ออกกำลังกายเลยมีแต่ขับรถขับรถกินนอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยมันก็เลยกลับไปกลายเป็นว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายไงก็เลยมาเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่นะทุกคนเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่เพื่อให้อยู่กับคนดูนานที่สุดนะครับผมเพื่อให้อยู่กับคนดูได้นานๆนะครับทุกคนก็หันมาออกกำลังกายนะครับผมออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มีกีฬาอยู่สองอย่างนะครับผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็มีกีฬาตกปลานะครับผมแล้วก็ตีกอล์ฟนะครับทุกคนกลับมาตีกอล์ฟกลับมาเล่นกอล์ฟอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าเรามันไม่ดีร่างกายไม่ดีเราก็ต้องออกกำลังกายนะครับผมอย่างเนี้ยมาตกปลาอย่างเงี้ยน้องๆก็พี่ยักษ์ก็เนี่ยได้ปั่นนะครับผมได้ปั่นนะออกกำลังกายเห็นไหมคือถ้าพี่ยักษ์ไม่ออกกำลังกายดูขาพี่ยักษ์แบบลีบมากนะครับผมขานี่เล็กมากเลย อ่าทุกคนเดี๋ยวพี่ยักษ์จะไปให้ชมตอนที่แบบว่าตีจิบปลาตัวใหญ่ๆเลยดีกว่านะฮะทุกคนตอนนี้รอแบบว่ารอลมให้มันนิ่งนะทุกคนนะ
Five minutes later.
โอ้กัด โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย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 ครับ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไป ไป ไปครับผม ไปครับผมไปไป เหนื่อยไปเลยเหนื่อยไปเลยกัดมัดเบสตัวเล็กครับเอาครับไม่ขึ้นเลยครับ เอาใหญ่มากครับ เฮ้ย พากูเข้าตอแล้ววะไปแล้วไปแล้วไปแล้วสงสัยพากูเข้าตอแน่เลย โอ้โห งัดไม่ขึ้นนะครับ โอ้ มันงัดไม่ขึ้นเลยครับ เอาออกมาออกมา ออกมาเร็ว อืมพากูเข้าขอนได้เลย โอ้หลุด ขาด โอ้ มัดเบสหลุดได้ไงวะ ดูดิ ดูมันจะขึ้นเจ็ดโอ้ เฮ้ยมันขับมันหลุดได้ไงอ่ะ กิ๊บไม่ง้างทุกคนดูดิกิ๊บมันไม่เปิดเลยนะเนี่ย กิ๊บไม่ได้ง้างเลยนะทุกคนแต่หลุดนะครับ
A few moments later.
เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ปลาครับ เอาแล้วครับผมขออนุญาตนั่งครับ เอาแล้วครับโอ้โหโอ้โห มาเย็ดแม่โอ้โห โอ้โห กิน spinnerbait ทุกคนโอ้ โอ้โห โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โหเฮ้ยโอ้โหตำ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  ไปเรือไปเรือ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน โอ้โห เกี่ยวปากนิดเดียว เกี่ยวปากนิดเดียว เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา gripper กัน โอ้ oh no oh no oh no ตอนนี้จะเอายังไงนะครับผมจะ ใช้วิธีการ ดึงนะครับผมจับเหงือกนะฮะ ตอนนี้ต้องตึงไว้นะครับผมเพราะเข้าขอบปาก ระวังนะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่ชินในการเล่นชะโดต้องระวังเราจะจับที่เหงือกนะฮะนี่ครับ โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก ใครโทรมาวะเนี่ยใหญ่มากทุกคน บัตเบดโอเคครับคนดูนี่ครับ เออ เป็นไงยังใหญ่ ใหญ่มากตัวนี้น่าจะประมาณสี่โลนะครับสำหรับ ชะโดกิน buzzbait ครับทุกคน กิน buzzbait นะครับทุกคนก็ ใหญ่ พอสมควรเลยน้องๆบอกว่าปั่นเรือตกปลา วันนี้ครับผมทำสำเร็จแล้วอืมนะครับผมก็ผู้แพ้นะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าแพ้เสมอไปนะครับทุกคนเดี๋ยวปลาตัวนี้นะครับพี่ยักษ์จะทำการปล่อยเขานะครับผมเพราะว่าเราได้เล่นแล้วนะครับผมเราก็จะปล่อยเขานะทุกคนนะเราเราไม่เอานะเราจะเล่นนะครับผมก็คือ เราเขาออกมาให้เราได้ชมนะครับผมนี่ ใหญ่มาก โอ้ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมที่ตรงที่พี่แปะไว้นะครับผม แอดลิเชตหนึ่งหกแปดนะทุกคนนะใครที่ชื่นชอบ add ไปเลยตอนนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญใครที่อยากได้นะครับผมเรือนะครับผมเรือตกปลาของฟิลฟรีนะครับผมพี่ยักษ์แนะนำเลยนะครับที่เพจนิชดาช็อปนะครับผมเดี๋ยวพี่ยักษ์จะแปะเพจให้ด้วยนะครับทุกคนนะก็วันนี้เดี๋ยวไปขอตกปลาต่อดีกว่านะทุกคนนี่ตัวแรกนะใหญ่มากโอเคทุกคนไป